ปณิธานในการทำธุรกิจของเราคือการนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต เราคิดว่าการนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตที่ดีที่สุดอันหนึ่งคือเรื่องของศิลปะนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าศิลปะเนี่ยพัฒนาคน แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่พัฒนาให้ไปเป็นศิลปินเท่านั้น แต่ว่าพัฒนาให้มีความคิดสร้างสรรค์ ดึงจิตวิญญาณออกมา เอ่อ ไฮไลท์มีหลายจุดเลยนะคะ ถ้าเกิดที่ที่ชั้นสี่เนี่ยก็เอ่อภาพฝีพระหัตถ์นะคะ สิบสาม ภาพเนี่ย อัน อันนี้ก็ก็คาดว่าไม่ค่อยได้เคยเห็นที่ไหนนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คืองานของศิลปิน เอ่อ ซึ่งที่ได้รับรางวัลที่เราคัดเลือกมา หลายท่านณวันนี้นี่คือเป็นศิลปินใหญ่ระดับโลกไปแล้วนะคะ งานขายเป็นระดับล้านขึ้นไป แล้วก็จะเห็นงานสมัยเขาอยู่แบบ อยู่ในมหาวิทยาลัยนะ ว่าณตอนนั้นเป็น เป็นยังไงเขาคิดอะไรอยู่ แล้วก็ในชั้นสี่มี มีงานอีกห้าชิ้นนะคะ ที่ที่น่าสนใจมาก เพราะว่า คอมมิชชั่น สำหรับ เอ่อ วันนี้โดยเฉพาะเลยก็คือ Art on Project เอาผลิตภัณฑ์มา แล้วก็ให้เขาให้ศิลปินสามท่านมาลองแปลว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะไป มันจะ มันจะไปเป็นศิลปะได้ยังไง แล้วก็งานน่าสนใจมากนะคะ ยก ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ อวสานของฟองน้ำล้างจาน ลองมาดูนะคะ มันว่าคือชิ้นไหนแล้วมันคืออะไร แล้วก็พุงหม้อหุงข้าวและเม็ดข้าวมัน มัน มันมีข้อ เอ่อ ข้อคิดที่ทำให้เราได้หวนกลับมาคิดถึงว่าคือเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะแต่สิ่งที่สุดท้ายมากที่สุดก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมันสุดท้ายมันต้องเป็นเทคโนโลยีเพื่อคน นั้น at the end คือคนสำคัญที่สุดค่ะ งานศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตครั้งที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยจัดที่ชั้น สี่ ของ บี เอ ซี ซี นะคะคือหอศิลป์กทมนะคะตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็งานนี้ก็จะไปต่อเนื่องกับที่ชั้น เจ็ด ของ บี เอ ซี ซี เช่นกันคืองาน อี วาย พี ครั้งที่ เจ็ด นะคะ อี วาย พี ก็คือ Early Year Project งานของศิลปิน รุ่นใหม่ร่วมสมัยเนี่ยอีก แปด ท่าน